ไม่ว่า คุณจะเคยซื้อสินค้าเรามาแล้วนะคะหนึ่งชิ้นแสดงตัวแสดงสินค้าให้เห็น นะคะคุณมาเรียนในซูมสองได้ฟรีแต่ถ้าเกิดใครนะคะที่เพิ่งมาฟังครู ซื้อสินค้าชิ้นเดียวอะไรก็ได้ค่ะเพื่อมาเรียนซูมสองถามว่าซูมสองจะได้อะไรทุกคนซูมหนึ่งทำไว้ดีแล้วซูมหนึ่งเอาคนที่มีร้อยล้านหลายร้อยล้านมานั่งแบ่งปันเอาคนที่ประสบความสำเร็จหกสิบ ห้าสิบล้านสี่สิบล้านสิบกว่าล้านหรือว่าเอาคนสำเร็จมีบ้านมีรถตอนนี้มีรายได้เดือนละหกหลักไม่เคยต่ำกว่าแสนห้ามานั่งแบ่งปันให้คุณตัวเป็นๆ นะคะจากไม่เคยจับเงินล้านก็มีบริษัท สองสาม บริษัทมีเงินล้านละตุบละตับเราเอามาให้คุณดูที่ซูมหนึ่งเพื่อให้คุณมั่นใจว่าเราของแท้ นะคะเราไม่เคยหลอกใครเราเอาคนจริงมาแสดงตัวหมดเลย แล้วซูมสองค่ะทุกคน ครูอะค่ะจะให้คุณเห็นว่าการเติบโตในแต่ละช่องทางนะคะคุณต้องรู้อะไรบ้างคุณจะเติบโตในทีทีครูไม่ได้เก่งทีที แต่ครูรู้ว่าคุณจะครูจะทำให้คุณเติบโตได้ยังไง นะคะ บางครั้งไม่ต้องเก่ง รู้วิธีการแล้วแล้วมีผลลัพธ์ให้เห็นจบเลยค่ะทุกคนในซูมสองนะคะ ทุกคนคะซื้อสินค้าชิ้นเดียวคุณมาเอาคอร์สราคาหลักแสนนะคะ จะถึงล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะราคาคอร์สอะค่ะหลักแสนไปฟรีๆเลยค่ะ ถ้าวันนี้มัวแต่นั่งมโนอ่ะทุกคนมันไม่ได้นะมันไม่ใช่โลกแห่งการมโนอย่างเดียวแล้วนะ มันต้องเก่งจริงนะคะอย่างครูอ่ะถ้าไม่รู้จริงก็ไม่กล้าสอนนะ นะคะไม่กล้าปภาวนาตนว่าเป็นครูเป็นโค้ชเป็นอะไรไม่กล้านะทุกคนไม่กล้าเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเราสอนเขาแล้วมันติดลบหรือเปล่ามันสอนไปแล้วมันแบบว่า ทำให้เขาเป๋หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำไมครู ถึงมาสอนแล้วก็มาเป็นครูสอนจริงๆเพราะอะไร เพราะครูเอาจากประสบการณ์จริงๆแล้วประสบการณ์ของครูที่สอนไปแล้วไม่รู้กี่เป็นหมื่นๆคนน่ะแล้วเขาจับร้อยล้านจับหลายร้อยล้านจับหลายสิบล้านกันมาแล้วไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้กี่คนทุกวันนี้เขาก็แบบมีเงินเดือนละหลักหกหลักห้าหลักแบบทุกเดือนน่ะ ทุกคนก็แล้วแต่ว่าจะเอาไม่เอานะคะ คุณเห็นอะไรไหมว่าเราอะค่ะมาให้ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ฟังครูอย่าบอกว่าโอ้ยหลอกล่อให้เข้าไปเรียนหลอกล่อให้ซื้อของทุกคนบนโลกใบนี้ต้องแลกมาค่ะ ครูก็แลกมาค่ะกว่าครูจะมีเป็นพันๆกว่าครูจะมีเงินเป็นหลักร้อยร้อยล้านหลายร้อยล้านทุกคนครูแลกมาเหมือนกันค่ะ ครูแลกกับการกลัวเขาหลอกไหมกลัวแลกกับการที่แบบเป็นหนี้เพิ่มอีกอย่างเงี้ยค่ะครูแลกมาเหมือนกันค่ะ แต่การแลกของเราเรามีสติและปัญญาค่ะเราก็ไต่ตรองค่ะว่าอันไหนใช่ไม่ใช่เราก็มาสกรีนเอานะคะมันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆหรอกค่ะทุกคนวันนี้ไม่แลกก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณไม่แลกที่นี่คุณก็ไปแลกที่อื่นไม่มีใครหรอกค่ะบนโลกใบนี้นะคะที่โอ้โหช่วยคุณจนประสบความสำเร็จแบบฟรีทั้งหมด เพราะทุกอย่างอะค่ะมันใช้แรงพลังแลกมาเหมือนกันนะทุกคนนะ การที่กว่าครูจะมีวันนี้แล้วเอามาสอนคุณฟรีอะ คุณจะเห็นมันเป็นเรื่องที่ไร้ค่าไม่น่าเรียนหรอกกูเคยเรียนมาละมันอย่างนู้นอย่างนี้ ทุกคนมันแลกมานะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะประสบความสำเร็จเราก็ต้องแลกค่ะ เราอาจจะแลกจากเงินหลักร้อยอะค่ะแล้วมาจับหลักล้านอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนในที่นี้นะคะ พร้อมเป็นพี่เลี้ยง วันนี้ทุกคนอย่า อย่าเห็นโอกาสน้อยๆอ่ะมันเป็นอะไรแค่เราเริ่มต้นจากการที่ได้จับเงินหลักหมื่นก็ดีถมไปแล้วนะคะ ครูเริ่มจากการที่ไม่ใช้เงินทุนเลย แล้วแบบ จับกำไรหลักไม่กี่บาท จนทุกวันนี้ค่ะทุกคนก็ดูเอาเองนะคะว่าครูซื้อรถเบนซ์เงินสดสองคันแล้วแล้วก็บ้านคอนโดสี่ห้าหลังเงินสดทั้งหมดนะคะแล้วกำลังจะสร้างคฤหาสน์พร้อมที่ดินอีกประมาณ เจ็ดแปด ไร่นะคะมูลค่ากว่าห้าสิบล้านบาทเงินสดค่ะทุกคน ที่พูดเนี่ยไม่ได้ออกมาอวด แต่กำลังจะบอกว่าครูก็เริ่มต้นจากเงินหลักร้อยเช่นเดียวกันค่ะ แต่วันนี้ครูมาไกลแล้วไง ครูไม่เคยหยุด ครูไม่เคยหยุดค่ะทุกคน เพราะ เราอ่ะไม่ได้ทำเพื่อใครหรอก เราทำเพื่อตัวเราเองนี่แหละ เมื่อเรารอดครอบครัวเรารอดเรามีแบ่งปันมากพอเรามีเหลือเฟือมากพอเราจึงเอาออกมาแบ่งปันค่ะ